So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiและอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ วันนี้นะครับปืน M16 กระดูกก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ใช่กระดูกเก่านะครับ แต่เป็นกระดูกแบบใหม่นะ หรือที่เรียกกันว่า Skeletal Core นะครับ เป็น M16 ที่มีถึง Level 7 และบอกเลยเป็นกระบอกที่สวยโคตรๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เห็นครับก็ดังนี้เลยนะ อันนี้ Level 1 นะครับ ถ้าแต่งเต็มก็ ออกแนวเป็นประมาณ นี้นะครับ ก็โอเคนะถือว่าใช้ได้เลย Q Effect โคตรสวยมือซากุนะเลยอ่ะ เหมือนมาก เลเวล3นะครับ โอเค ดูดีขึ้นมาหน่อย เลเวล4 Kill Feed หรือ Elimination Broadcast สวยมาก ๆ นะ เป็นหนึ่งในกระบอกที่สวยที่สุดสำหรับตัว Elimination Broadcast นะครับ Firearm Ornament หรือก็คือตัวห้อยนะครับ เป็นกระดูกเล็กๆน้อยๆเฉยๆเฉยๆ Final Form นะครับ ระดับสุดท้าย สวยโคตรโคตรโอเค แต่งครบอาจจะไม่ได้อะไรหวือหวามากนะ แต่หวือหวาไอ้ตรงกระดูกที่มันขยับไปมาเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตกแต่งอะไรก็สวยมากๆอยู่แล้วนะ เราชอบแบบที่มันเลื้อยไปเลื้อยมา สวยอะแล้วตรงคริสตัลมันแบบ โอ้ย ให้เลยครับ เป็นหนึ่งในกระบอกที่สวยที่สุดในเกม และตัว loot crate นะครับ หรือตัวกล่องนะ ไม่ธรรมดา บอกเลยว่าโคตรโคตรโคตรดี ตั้งแต่ที่เล่นเกมนี้มาไม่โคตรใจร้ายกับผมเลย <sighs> อ่ะ สุ่มขำๆมันอะโอเค เปิดตัวได้ดี เออลืมดูเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง แต่กดสุ่มไปเอ้ยได้10มา1อัน โอเคครับ โอเค โอเค ก็มีชุด Maverick Warlock อยู่นะ อันนี้ก็สวยดีนะ เป็นชุดเหมือนแบบชุดจอมเวทที่ซื้อชุดเวทในตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย โอเค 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 ดาบเรเปียสวยดี ล่ม เก๋ดี หมวกกันน็อกนะครับ เบอร์2เบอร์1ไม่แย่ ไม่แย่ เฉยๆเฉยๆ แล้วก็ส่วนหัว โอเคแหละ โอเคแหละ ของรางวัลด้านข้างนะครับ ตัว token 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 แล้วก็โทเค็นและของให้แลกนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าเกิดจะแลกปืนก็ต้อง 450 ก็หวังว่าจะไม่ต้องแลกปืนนะ หวังว่านะ หวังว่า ตึ๊ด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  โอเค ถ้าเกิดจะได้ปืนคือมันต้องได้เลยใช่ไหมเหมือนตัว M7 ปะถ้าให้ผมเดานะถ้าจะได้คือมันต้อง ออกเลยแบบนี้ ส่วนอุ้ยอุ้ย10 10 10 10 14รอบ what เฮ้ยเอาว่า คุ้ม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 แต่อยากให้ตัวปืนออกมากกว่า ขอร้องละ อ่ะหัวอีกแหละ โหแล้วทีนี้1 1 เมื่อกี้10 10ทีนี้1 1 1 1 1โอ้โหอะไรครับเนี่ยและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด LINE @richmanshop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไป โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละถ้าเกิดมันมาอย่างเงี้ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละคืออยากให้มันมีอยากให้มันแบบเหมือนได้ลุ้นแบบครั้งก่อนๆนะครับที่มีสิทธิ์ที่จะได้ของตัวปืนของชมพูแบบท้ายๆอ่ะอันนี้เหมือนแบบถ้าเกิดเริ่มมาไม่เห็นชมพูคือจบแล้วอะไม่ได้อะไรละ แบบเนี้ยมันเหมือนไม่ได้ลุ้นเลยอะ โอ้ดาบโอเค เนี่ยมันเหมือนมันไม่ได้ลุ้นโอ้แต่คูณ13อันโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เพราะงั้นเราก็กด skip ได้เลยเนาะทิปเลย ไม่มีเสียงอะไรแปลว่าไม่ได้ โอเค โอเค <gasps> yes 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 โอเค ได้แล้วได้ไวกว่าที่คิดได้ไวกว่าที่คิดเฮ้ โอเค โอเค happy มากตอนนี้ผม happy มากได้ไวกว่าที่คิดมากๆถ้าเกิดสุ่มไปอีกนิดนึงก็จะได้อีก50เหรียญต้องการ50เหรียญไหมต้องถามตัวเองก่อน ว่าจะเอาไปแลกอะไรโอ้แลกชุดไง ชุดก็เก๋ดีนะอ่ะแถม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  แถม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  ปังโอเคไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับเราสุ่มมาเพื่อที่จะเอา อีก50เหรียญ อันนี้ออกก่อนนี่ถือว่าดีมากผมนึกว่าผมจะโดนการันตีแล้วนะเนี่ยว้า และส่วนหมวกกันน็อกนะครับที่ได้มา ก็ได้ดีนะเก๋ดีแต่ชอบชุดดีอะชุดมันดูกินเกียนดีอะ นั่นแหละแต่ไหนๆเราก็ออกก่อนแล้วนะครับก็กลับไปแจมกล่องนี้สักหน่อยแล้วก็หวังว่าเราจะได้ด้วยนะครับขอร้องเถอะขอร้องเถอะออกทีเถอะนะขอร้องเราปวดหัวแล้ว ออกที่เธอ ออกที่เธอนะปืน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  เท่ดีนะแต่ไม่ได้ต้องการ ปืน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  ปืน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  ผมไม่ชอบเลย โอ้โหต้องมาลุ้นอีกแล้วสินะ อุ้ยโอเค กลัวนะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะโอ้โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยวันนี้ PUBG น่ารักมากเลยอ่ะดื้อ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 สุ่มหนึ่งครั้ง อะ แตกเลยเหรอ ไปอุ้ยเวล3ไป แตกโอเคไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ได้มา9เหรียญนะครับสะสมเหรียญเอาไว้นะเพราะเอาไปใช้ในรถครั้งหน้าได้นะครับสุ่มแบบลดราคา จับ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  skip สุ่มแบบลดราคา จับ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  skip โอเค สุ่มแบบลดราคา จับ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  skip โอเค สุ่มแบบลดราคา จับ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  skip โอ้โอเคโอเค สุ่มแบบลดราคาอีกจับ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  skip โอเค สุ่มแบบลดราคา จับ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  skip โอ้ได้อีก12เหรียญโอเคโอเค สุ่มแบบลดราคาอีกจับจับจับ skip โอ้ยมีกี่ตัววะเนี่ยตายเถอะ โอ้คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยสมมติทีละรอบเนี่ย คุ้มเกินคาด โอ้คุ้มคุ้มโอเคพอหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับถือว่าโชคดีใช้ได้เลยนะวันนี้ชอบมากชอบมากและอย่าลืมนะครับ spoil เร็วๆนี้มีอีกเพียบเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเย้